สวัสดีครับวันนี้ทีมงานรถขนย้ายโคกระบือสาเกตนคร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาทำการย้าย
คันมันง่ายๆคันมีทีมงานจังซี่ผมเอาไปสู่งาน
เดินทางเข้าสู่งานประกวด นี่ครับติดต่อได้เลยครับอันนี้มีแต่มือนำรับแมนครับแล้ว
ใครบอกเรามีแตะมือน้ำเลย
แมนครับผม ติดต่อได้เลยครับอาจารย์ครับรถกับมีพร้อมครับอาจารย์กำลังเดินทางออกจาก ที่เขาเพชรสุวรรณนะครับของอาจารย์ ช่วงเดินทาง ไปโชว์ที่งานประกวด จังหวัดสกลนครณ สวน เฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาของสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวนะครับ สกลนครนะครับหนองหานนะครับตอนนี้กำลังเดินทางออกจากเรศนะครับพ่อแม่น้องท่านสนใจน้ำเชื้อ เข้ามาบริการ เข้ามา เอาไปใช้ได้เลยนะครับงานนะครับ เพชรสุวรรณแห่งเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ของท่านอาจารย์เทวานะครับสุวรรณภูมิ นี่กำลังเดินทาง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับพ่อพี่น้องท่านใดสนใจอยากจะได้ ควายพ่อพันธุ์ใหญ่ๆหนาๆ ไปพัฒนาแม่ควายของตัวเองนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ ท่านอาจารย์ เรากำลังเดินเดินทาง สู่เมืองสกลนครพร้อมผลงานลูกสวยๆ ใหญ่ๆหนาๆนะครับตอนนี้ เข้าสู่การเดินทาง ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ ท่านใดสนใจ
เอาไปได้ทั่วประเทศเอาไปโชว์ตลอดเลย เดี๋ยวรถดีมาเดี๋ยวนี้เลย เขาอาจจะไปนั่งน้ำอาจารย์เนาะ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ